โอ้ยน่าฮักกะเลยสบุญ เห็นได้สะเห็นจบแล้วบ่ยังได้ไปทำงานนะ
เห็นบ่บ่ได้เข้าเห็นตั้งแต่น้อยพุ่นก็เลยบ่ได้เข้าเลย
เอาเลย ในนั้นมาจ้ะหมู่แล้วเอาโพมาแล้วเราเอา
เอาโพมัน
ส่วนหลายเอาโพแล้ว อายุสาวกว่าแล้วเด้
แม่น
เขาก็เอาโพมาแล้ว
เขาก็เอาหมดแหละ
บัดโตพันยังเฮิงบ่แล้วเอานี่นะ กะอีกประมาณจักปีเอาโพ หรือว่ายังบ่ทันกำหนดบ่
แล้วแต่เลยแบบ ได้เอาก็เอาบ่ได้เอาก็แล้วแต่เลย
โอ้
บ่ได้คิดหยังหลายเรื่องแบบแต่งงานหรือหยัง
เป็น อ๋อ ตอนนี้เข้าสบุญแก่แล้วบ่ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วบ่
ยังหาก็แบบมันเป็นข้าวเม่าอิหยังนี่แหละ
มื้อนี้ข้อยพาทุกคนมาบ้านกลางเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตตั้งแต่ตัวเมืองอัศพรมาฮอดหมู่บ้านนี่ก็17กิโลพอดีคันถ้านับตั้งแต่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2มุกดาหารสะหวันนะเขตจนมาฮอดนี่ก็111กิโลพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีใกล้มีไกลปานเลอ มื้อนี้ล่ะมาดินนำน้องบุญมากินข้าวเทงนำน้องบุญอยู่พี่อยู่บ้านกลางพี่ละมาเบิ่งนำเดียวเด้อว่าเราเป็นผู้เลอ ว่าละงามซำเลอตอนนี้ก็11โมงพอดี ว่าก็มาฮอดเฮินเราแล้ว เห็นแล้วว่าสิตำมะฮุ่งสู่กินเฮินแล้วก็คักอะไรไม้ทั้งหมด คันไดหันหน้าเสียเดียวเลยเฮินมีสองคันไดมีค่อยได้เห็นได้เฮินมีสองคันไดแบบนี้ได้สบายดีสบุญ
สบายดี
นี่เห็นสบุญแล้วโอ้ยงามอะไร อย่าว่างามแต่ในรูปเสร็จมาเห็นตัวจริงกันน่าฮักงาม เฮ็ดเพื่อถือไม่แม่นอีนะ อย่าไปแม่
ไปเอามะฮุง
ไปเอามาหุง
สอนมะฮุง
อยู่เฮินเพ้อ
เออหน้าสาว
เฮินนายสาวผู้เฮินตัวเองมันมีมาหุงบ่
มีอยู่ต้นแต่ว่าบ่ออกลูก
มันบ่ออกลูก
ไปเอาเฮือนน้าสาว
ปลาสะปัก ตอนนี้11โมงละ นี่แม่เพิ่นก็ได้ โอ้หมหุงเนยเยอะเลยนี่
เป็นแบบนี้
ยื้อเอากระเทิงแล้วกระดอน ต่ำๆนึงเนาะ บึ้มโห มาหุงพันนี้เลย
ที่คันหน่อย
พอดีอิ่มสำนั้นเนาะ กินลายอยู่บ่ตัวกลาง
หลาย
บ่ล่ะ
น้อย หอมอยู่นี่
หอมอยู่แล้ววะ
บ่หลาย
เรากินข้าวบ่ค่อยลาย ได้มาหุงแล้วเมื่อตำได้บัดนี้ได้มองนั้นก็เป็นจุดสุ่มโพนงาม มีตลาดได้มองนั้นได้ มีตลาดนัด ขึ้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้บัดนี้ได้ มาซิมเบิ่งฝีมือสบุญเบิ่งตำมาหุงแซ่บบ่ ปกติเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล่ะ เพื่อเป็นผู้เฮ็ดละสบุญ แม่บ่หรือว่า
ก็แล้วแต่ แล้วแต่ก็มีแม่แน่ล่ะมือเราอยู่ก็เฮ็ด
ฮะ อ๋อ
แม่ก็แล้วแต่บางทีก็เอื้อยเฮ็ด
โอ้มีเอยนำบ่
แล้ว มีไปเอื้อยไผ่
มีเอยไผนำ ตอนนี้ล่ะสบุญละอายุจักปีละ
ปีนี้บอก เต็ม25ละเต็ม 25ปี
เอ้า แม่นบ่ คิดว่า17 18บ่แม่นบ่ซะ
อายุหลายแล้ว
บัด เบิ่งภายนอกมันคือว่ายังอ่อนอยู่เนาะ
บ่ค่อยอยู่บ้านก็เลยมักไป
เป็นคนมักไป
บ่ค่อยอยู่เรือน
เอ้าไปทำงานใช่แน่ล่ะตั้งแต่ใหญ่มานี่นะ
ตั้งแต่ใหญ่บ่ไปเบิดละสวรรค์ก็เคยไป แล้วก็ขึ้นเวียง
โธ่
แล้วก็ปีกายเนี่ยฮะก็ได้ไปไทยแล้วก็กลับมา
นี่ ได้ไปไทยมาแล้วซะ
แม่น
ไปเฮ็ดเวะเพิ่นอยู่ไทยซะ
คือแล้วแต่เวียกเรือนเฮ็ดหยังก็ได้มีเวียกหยังก็เฮ็ดไปนะ
เป็นเฮ็ดเวียกงานบ้าน เคยไปจักครั้งละไทยพัด
ไปบ่ไปมาสองรอบละ
โอ้สองรอบแล้วเด้อ ไปแถวเลยนะ กรุงเทพพุ่นบอกเลยว่าสิเลอ
กรุงเทพบ่ก็เข้ากรุงเทพนี่แล้วก็อยู่ส่วนใหญ่จะเฮ็ดเวียกอยู่นนทบุรี ส่วนใหญ่
อยู่แถวนนทบุรีพุ่นน้อ
เนี่ย
เฮ็ดก็เฮ็ดงานบ้านมาหาอาหารมีได้เฮ็ดบ่
ร้านอาหารเคยเฮ็ดอยู่เทื่อนึงแล้วก็แบบมันยากบ่อนอยู่บ่อนกินน่ะก็เลยหาเวียกเรือนเฮ็ดมันจะง่ายบ่อนเรา
อ๋อ
อยู่นี่
เฮ็ดเวเฮิดล่ะเฮาก็กินอยู่นำเจ้านายเลยเนาะ
แม่น
มันก็ง่ายแน่
มันก็ง่ายบ่อนอยู่
ค่าใช้จ่ายเฮาก็ลดลงได้เงินเดือนเท่าเลยเฮาก็เก็บได้หมด
แม่น
บัดได้เงินเดือนก็ฝากมาให้พ่อแม่เก็บเพื่อบ่หรือนั่นเลย
แม่นก็จะฝากมาไว้ให้เขา
เห็นได้จะเห็นจบแล้วบ่ยังได้ไปทำงานนะ
เห็นบ่มันบ่ได้เข้าเห็นตั้งแต่น้อยพู้นก็เลยบ่ได้เข้าเลย
เอาเลย ในนั้นบ่ซะ
เห็น
ไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยอนุบาลก็ไม่ได้เข้า
บ่ได้เข้า
โอ้
เพราะว่า
เป็นซะแนวนั้นเนาะ บัดอาเอน้องผู้อื่นนี่ซะเขาก็ได้เห็นบ่
เขาก็เห็นอยู่แล้วแต่บางคนก็เข้า ฮอดป.4 ป.5 ก็ออก
โอ
แต่น้อง้สายเรียนจบแล้วก็มีอ้ายเขาก็เรียนอยู่แต่เราบ่ได้เรียนเลยใหญ่มาแล้วก็ไปเลย
ในลูกแม่นี้นะมีแต่โตผู้เดียวว่าที่บ่ได้เห็นนะ หรือว่ามีผู้อื่นนำที่บ่ได้เข้าโรงเรียนเลย
อ้ายก็บ่ได้เข้าแล้วก็เอื้อยผู้หนึ่งเขาบ่ได้เข้า
แสดงว่าอ่านยังก็บ่ได้เลยที่ผู้บ่าวแซดมานี่คือแล้วเลยบ่
ถ้าเสร็จแล้วก็แล้วไป บ่ได้ตอบ
บ่ได้ตอบเลยเนาะเฮาอ่านบ่เป็นเด้ เฮ็ดได้ซะ
มันก็อ่านได้อยู่นั่นแปลยังไปแต่ก็ขี้คร้านก็บ่อ่านนั่นน่ะเป็นคนบ่ค่อยมักอ่านมักอิหยัง
โทร มีแต่อันส่งข้อความเสียงหรือว่าโทรเลยเนาะคันถ้า
แม่น
ผู้บ่าวก็ได้
ก็จะประมาณนั้น
ส่วนหลายผู้บ่าวทั้งไหนอันมาจีบเฮาซะ คนบ้านเดียวกันนี่บ่หรือว่าคนอยู่ไสอยู่ ในเมืองพุ่นบ่
บ่ค่อยมีคนจีบหรอก
เอ้า
บ่ค่อยมี
อายุ25แล้วเนาะ
แม่น
สมควรมีคือว่าแหละ แต่บ้านนอกบ้านนา
เพราะบางคนเขาก็แต่งงานมีลูกเลยเดะ
แน่
มีแต่เราบ่มี
อายุ25 นี่ถือว่า
ลูกก็บ่มี
บางคนก็แต่งงานแล้ว25นี่เนาะ
อืม
เขตนอกเฮาถือว่าอายุหลายแล้ว นั่นแหละเขายังบ่เสือว่าอายุเรา25น่ะ บัดกระโตแล้วผัด บัดผิวพรรณแล้วผัดคือว่ายังอ่อนยังน้อยอยู่น่าจะ16 17 18ประมาณนี้นะ
คนโตน้อย
คนตัวน้อย
เบิ่งคือบ่เฒ่า
น้ำหนักเท่าเริ่มปกติซะ
ถ้าขึ้นหลายก็45ถ้าหลายแต่ก็ฮอดแต่เคยฮอดแต่50
สูงด้วยซะ
สูงบ่150กว่านี่
โอ้
55
โอเคอยู่ซะ ระดับ155ล่ะ สูง ส่วนหลายนี่สิเฮ็ดกินหยังซะ
อยู่บ้านบ่
แต่ละมื้อนะ
ก็จะมีกบมีปลาซั่นแหละแล้วก็มีหน่อไม้ ก็กินซั่นไปบ้านนอก
บ้านนอกบ้านนาเฮาแหละเนาะ
อืม
อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบนี้แหละ แต่ส่วนหลายเนี่ยบ่ค่อยได้ซื้อแม่นบ่มีแต่หาเอง
แม่น ก็ซื้ออยู่แต่บางมื้อก็บ่ได้หาบ่ได้ไปไสก็ซื้อกินเอา
เอา
เขาเจ้าก็มาขายมาหยังปลาหยัง
เขาก็มีมาขายตลอดแถวนี้ก็เนาะ
แม่น
มันอยู่ใกล้ตลาดนัดแน่
มีตลาดนัดแหน่เขาก็จะมาขายอยู่
ตลาดนัดแถวนี้นะเขาจัดวันพี่เหรอ
ก็มีวันอังคารแล้วก็วันศุกร์
โอ้2 วัน
ก็จะมีตลาดนัด
วันศุกร์แน่ ส่วนหลายคนแถวบ้านใดที่มาขายนะ
ก็คนแขมบ้านนี่แหละมีบ้านหลายอยู่บ้านบึงบ้านหยังก็บ้านโพนแพงส่วนใหญ่
บ้านบึงบ้านพนแพงก็มานี่
บ้าน แม่นบ้านกลางน้อยเขาก็จะมีของขายหลายเพราะว่าก็จะมักไปหาไปหยังนะ
มีบ้านใดแน่ที่ อันโคงเคงที่ใกล้ๆนี่นะมีบ้านอย่างไรนอกจากบ้านบึงบ้านพนแพงแล้วบ้านอย่างไร
ก็มีโพนงามแล้วก็ผักกะดาอิหยังพนมพร
อ๋อ
มันก็เลยมีหลาย
พนมพร
แม่นกาย
พนมพรทางใดเนาะ
ไปพู้นพนมพร
ไกลบ่บ้านพนมพร
ก็ไกลเติบอยู่พู้นติดทางใหญ่พู้นแหละออกเซโนพู้น
โอ้ โอ
ก็ติด้ทางใหญ่ไปเซโน
ติดทางเลข10พุ่นเนาะ
แม่น
ทางเลข10ที่ไปเซโนก็ได้ขึ้นวีระเมืองวังอังคำกับพานเส้นนั้นก็ได้ เคยมี FC ไทยละถามตั้งแต่เหิงๆพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นเคยมาเฮ็ดทางหรือว่าเฮ็ดฝ่ายน้ำล้นอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ แล้วเพิ่นรู้จักคนแถวบ้านพนมพรอีหยังจักอย่างเพิ่นให้ไปตามให้แล้วพัดเพิ่นบ่ได้ติดต่อมาเลยก็เลยจางหายไปเลย ตัวงามอะไรบุญ
ตอนนี้ก็หลายแล้วบ่
โอ้น่าฮักกะเลยสบุญ สับมาหุงแล้วแล้วสบุญก็เลย ต้องมาหั่นซีนให้เป็นต้อนเป็นตอน หั่นซีนหมูนี่มาหมักไว้ หมักปิ้งกินกับตำมะหุ่งแซ่บๆกินข้าวเทง ตอนไปไทยนั่นกับผู้บ่าวไทยก็จีบอยู่บ่
บ่เพราะส่วนใหญ่เฮ็ดเวียกเรือนจะบ่ค่อยออกไปไส
เออ
ถ้าเฮ็ดเวียกเรือน ก็จะอยู่
บ่แม่นร้านอาหารเนาะ
แม่นก็บ่ค่อยเจอผู้คน
บ่ไปเจอผู้คนคือว่าหั่นแหละ
เราก็จะอยู่แต่ในเรือนเพิ่นแล้วก็เฮ็ดเวียกอิหยังไป
อืม
คุมื้อมันก็จะมีเวียกที่เราต้องเฮ็ดหั้นนะ
เอา
ก็เลยบ่ค่อยออกไปไส
บ่เคยเฮ็ดร้านอาหาร
อืม
หรือว่าโรงงานบ่บัดนี้เนาะมีผู้บ่าวหลายแล้วเนาะ อันนี้เลยเฮ็ดงานบ้านก็เลย บ่ค่อยเห็นผู้คนปานใดคือเราเอาหั่นแหละเห็นแต่เจ้านาย แต่บางคนก็เจ้านายจีบก็มีเด้บางคนก็ได้
โอ้เจ้านายเอาจริง
อืม อืม เสื้อน้ำปลาเกลือแป้งโน่นะบ่
แม่นแบบปรุงปกตินะ
อ๋อมีน้ำตาลอีกบ่
ถ้ามักหวานนิดนึงก็ใส่
นี่
น้ำตาลไป
เนาะออกหวานนิดๆอย่างแซ่บเนาะ
อืม
เคยใส่บ่
เคยใส่อยู่
อืม
เกลือก็กะเอาจะ
อืม
ใส่น้ำตาล
เค็มแล้วเอายะได้เนาะ เรากะเอาเราใส่น้อยๆไปก่อน แสดงว่าผ่านนี่แมคโครพวกนี้มีทันได้ซิมซ้ำ เห็นขั้นตอนเราเฮ็ด เราเว้าสู่ฟังวิธีการเฮ็ดนี่ก็โอเคละ งามๆก็ดอนเฮ็ดกินก็เก่ง สิแม่นวาสนาผู้ใดน้อสบุญนี่ ผู้ใดน้อสิมีบุญได้สบุญ สบุญว่าผู้คุยอยู่หั่นแหละคุยอยู่เสมอนี่แหละบุญ <laughs> ย่างหมูได้บัดนี้ได้ หมักไว้เหิงเติบแล้ว น่าจะ ฮอด10 นาทีแล้วมั้ง บุญใกล้สิฮอดนี่นะบุญแข่งเฮืออยู่เมืองอัศพรหนองสะใหญ่นี่ไปอยู่บ่
ไปบ่ บ่ค่อยได้ไปเพราะว่าไกลแน่
มันไกลบ่
แม่นส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่
10
บ้านแล้วก็ถ้ามีบุญแถวๆนี้ก็ไปได้อยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่บุญบ้านเจ้าของ
อ๋อ แน่บ่ค่อยได้ไปไกลๆนะ
แม่นบ่ค่อยได้ไปบ่มีหมู่ไปแน่แล้วก็ มันไกลแน่ก็ยากเดินทาง
เออ
เลยบ่ไป
เราบ่ค่อยมีหมู่แน่
แม่น
หมู่แล้วเอาโพมาแล้วเราเอา
เอาโพ
ส่วนหลายเอาโพแล้ว อายุ20กว่าแล้วเด้
แม่น
เขาก็เอาโพมาแล้ว
เขาก็เอาหมดแหละ
บัดโตพันยังเฮิงบ่ละเอานี่นะ กะอีกประมาณจักปีเอาโพ หรือว่ายังบ่ทันกำหนดบ่
แล้วแต่เลยแบบ ได้เอาก็เอาบ่ได้เอาก็แล้วแต่เลยบ่ได้คิดหยังหลายเรื่องแบบแต่งงานหรือหยัง
โอ้ เป็น อ๋อ เออเป็นคนสบายๆซะเนาะ
แม่นก็บ่ได้คาดหวังปานนั้นว่าต้องแต่งงานต้องแบบมีลูกมีผัวบ่นะบ่ได้คิดแบบนั้น
อืม แบบอยู่กับพ่อกับแม่ก็มีความสุขเสมอนี่บ่
แม่นก็อยู่คือว่าอยู่พ่อกับแม่ก็สบายกว่าแล้ว
อ๋อ
อยู่เรือนอยู่พ่อแม่
แบบว่าเป็นคนบ่ค่อยได้ไปไสบ่ค่อยได้เข้าสังคมนั่นนี่บ่
แม่น
คันถ้ามีงานดองอะไรก็ไปฟ้อนไปเต้นไปล่ำนำเขาอยู่บ่
ก็ไปอยู่ถ้าบ่อนเขาเจ้ารู้จักบ่บ่อนที่เราแบบเราลืมหั้นนะก็ไปได้
อ๋อ คันมีบัตรเชิญในนี้เฮาก็ไปบ่
บัดเจิญบ่จัก
ได้เคยได้อยู่บ่บัตรเชิญกะ
บ่เคย
โอ้
ทีนี้เขาก็จะเล่าเอาแบบเล่า
อ๋อ
ความเอา
มีแต่ไปบอกไปเชิญเอาธรรมดาเนาะ
แม่นธรรมดาก็ไปบอกผูกแขนอิหยังแต่งงานซื่อๆเขาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังแบบใหญ่โตปานนั้น
โอ
เขาก็เฮ็ดแค่แบบตามฮีตตามของซื่อ
้ ตามฮีตตามคองของชนเผ่าบลูนี่นะเนาะ
ๆแม่น
ลืมบอกพ่อแม่พี่น้องว่า ลาวบ่แม่นผู้ไทยเด้อเห็นบ่เราก็เว้าภาษาลาวจ้อยๆโหมนเราเว้าโหมนเราเอาภาษาลาวโหมน คันลาวจะเว้าภาษาบลูกับคอยก็ยันคอยมีเฮาเจอแล้วว่าสิเว้าลาวเอาล่ะว่า แต่ว่าภาษาผู้ไทยนี่ ฟังเข้าใจหมดเนาะ
ภาษาผู้ไทยบ่
ฟัง บ่ได้มีปัญหาในการสื่อสารภาษาผู้ไทยเนาะฟังออกหมดบ่
ก็ถ้าเป็นภาษาลาวอิหยังก็เว้าได้เบิด
เราก็ฟังออกเองเนี่ยค่อยเว้าก็ได้ พอภาษาผู้ไทยมันก็ใกล้เคียงกับภาษาลาวอยู่ มีบางศัพท์ที่มันเป็นผู้ไทยจ๋ามันก็งงๆแน่กะตอนนี้เข้าสบุญแก่แล้วบ่ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วบ่
ยังหาก็แบบมันเป็นข้าวเม่าอิหยังนี่แหละ
อ๋อยัง
บ่ได้ไปโดน
พอแต่เป็นข้าวเมาอยู่เนาะ
ได้
ยังบ่ทันได้แก่
แม่น
แต่มานำทางเมื่อกี้นี่เห็นเขาเกี่ยวหลายเจ้าอยู่ได้
แม่นวานนี้ก็เกี่ยวหลายคนอยู่แต่
โอ้
เรายัง ว่าดำ
ดำลา
ซาดำลา
ดำสาโพด
แม่น ว่าเป็นแบบกาหยังก็บ่แม่นกาปลูกเป็นกาทุนกาอัน
แต่
เจ้าก็เลยแบบ
หน้ากะลาอยู่บ่แต่ละปีได้เข้าประมาณจักกระสอบ
บ่หลาย นาบ่หลาย
พอจะได้กินเนาะ
แม่นพออยู่พอกิน
อ๋อ
ก็บ่หลาย
บ่พอได้ขายย้อน
แม่น ขายก็บ่หลายดอกบ่ค่อยได้ขายส่วนใหญ่
แถวนี้
ก็จะจุกิน
อ๋อไข่อยู่ได้เนาะบ่ได้ขอหมู่ก็โอเคแล้ว
แม่น
พอดีถึงฤดู พอดีฮอดฤดูเก็บเกี่ยวกับหมดพอดี เป็นข้าวใหม่ได้กินข้าวใหม่ต่อ แถวนี้เขาเฮ็ดมันต้นอยู่บ่
เฮ็ด ส่วนใหญ่เขาจะเฮ็ดมันต้นอยู่นี่
เริ่มเป็นอาชีพห้องจากเข้าแล้วเนาะ
แม่นก็แล้วข้าวแล้วก็เฮ็ดมันต้น
อยู่ใส่ก็มันต้นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าได้เงินได้คำย้อนมันต้นนี่ละพอได้ให้ลูกไปโรงเรียนซื้อโทรศัพท์ให้ลูก กันย้อนมันต้นนี่แหละ ทางให้ มองได้มีป่ากับมดแหละ ป่าเห็ดป่าเคยหาเห็ดหาหน่อไม้กับแปนเมดเสมอนี่ก็ย้อนมันต้นนี่เข้ามา
แม่น แล้วใกล้สิสุกแล้วจ้ะตำบักหุ่งบ่
ทำอะไรก็ได้ ตำมะฮุ่งนี่ได้กินดุอยู่บ่สบุน
ก็ส่วนใหญ่กินแต่มะฮุ่ง ก็มีกินแต่มะฮุ่ง
ขันส้มมะขามนี่มักกินบ่
บ่ค่อยกินส้ม
เอา
คันแบบกินนำหมู่ก็กินอยู่แต่ว่าถ้าอยู่ผู้เดียวบ่กิน บ่ค่อยกินผู้เดียว
ปกติตัวกินเผ็ดบ่
บ่ค่อยนะเพราะว่าเคยเป็นโรคกระเพาะบ่ค่อยกินเผ็ด
อ๋อซุมื้อนี่ดีแล้วบ่
ก็ดีขึ้นหลายแล้วถ้ากินเผ็ดก็อาจจะกลับมาเป็น ก็เลยบ่ได้กิน
โอ้ คิดว่าเป็นย้อนพี่เหรอสาเหตุที่เฮ็ดให้เป็นกระเพาะนี่นะ
ก็จะกินของดองกินเผ็ดหลายก็จะเจ็บนะ ก็เลยเซากิน
คันถ้ากินข้าวผิดเวลาได้เจ็บบ่
บ่นี่ก็ชินแล้วก็กินปกติก็กินข้าวสวยอยู่แล้วบ่ค่อยตรงแล้ว
อ๋อ กินข้าวระดับ9 โมง
แม่น
8 โมง9 โมงกินข้าวเช้าบ่ เธอ10 โมงก็มีบ่10 โมงยังกินข้าวเช้า
10 โมงแล้วแต่ว่าโอกาสถ้าตื่นเช้าแหน่แล้วก็มีเวียกเฮ็ดก็กินแต่เช้าแล้วก็ไปนะ ถ้าบ่มีหยังเฮ็ดก็อยู่เรือนก็บ่ค่อย กินเนาะ ก็เอาแต่สะดวก
คันถ้ามีธุระปะปังบ่อนอื่นนี่ต้องฟ้าวกินแน่เนาะ
แม่น ฟ้าวกินแล้วก็ไปนะ
หมู่โตก็งามๆแบบโตนี่บ่ มีบ่ผู้งามๆ
มีหลายอยู่เลย ถ้าสงกรานต์นะเขาเจ้าจะกลับมาบ้าน
อ๋อ
มีหลายคนอยู่เด็กน้อย
ส่วนหลายเขาไปทำงานแถวใดซะ
คนก็ไปไทยบางคนก็อยู่เวียง แต่ถ้าสงกรานต์นะเขาเจ้าก็จะกลับบ้าน
อ๋อ คันถ้าอยากมาเบิ่งสาวงามก็สงกรานต์พุ้นบ่
แม่น
สาวงามหลาย
ก็สงกรานต์ก็กลับบ้านนั่นแหละกลับมาลินกลับมาหาพ่อแม่
เป็นแต่แซ่บอีหลีเนาะ มีทันได้แล้วก็เป็นแต่แซ่บอีหลีนี่ ขนาดเจ้าของผู้ตำก็ยังคืนน้ำลายทาละ <laughs> ยังบ่ทันได้กิน แสดงว่าเคยตำดุๆกินฝีมือตัวเองแล้วแซ่บ
ตำตลอดอยู่
เบิ่งสีมันก็คือซื้อเอาอยู่ตามหานเลยนี่ แต่ยังมีท่านเคยไปตำขายตามปางบุญบ่เวลามีบุญเคยไปขายอยู่บ่
บ่บ่เคย
มีแต่ตำให้ตัวเองกินกับพ่อแม่กินนี่บ่
ตำกินเองแต่บ่ค่อยได้ไปขายไปหยัง แต่ตำกินอยู่เรือน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคองเนาะสะบุญนี่ แสดงว่าหลักๆก็โตเป็นผู้เฮ็ดบ่ แม่เราบ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดบ่
เฮ็ด
เฮ็ดซอยกัน
แล้วแต่อารมณ์ แต่เราบ่ค่อยได้เฮ็ดถ้าไปเฮ็ดงานมันก็ต้องเฮ็ด นะไปเฮ็ดงาน
ตอนอยู่ไทยได้ซะได้เฮ็ดกินบ่
แม่นเป็นบางเทื่อแนวเราเฮ็ดเป็นเราก็เฮ็ด
อ๋อตัวใดเฮาเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ บัดเฮาเฮ็ดหันเพิ่นกินนำบ่แซ่บเราให้เสียอาหารเสียของได้บ่
มันก็สมัยอยู่ดอก
เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องนี่ สีตำหุ่งก็เป็นแต่แซ่บอีหลีอันนี้ มีมะกะถินอ่อนนำอีโอ้มันก็เฮาท้าแล้วแบบนี้ มีหลานแล้วแน่มีแม่แล้วนำ
เข้า
โอ้ติบข้าวกันเนาะติบข้าวเยอะๆทั้งหมด นี่ละติบ
จ้า
นี่ เพิ่นเอาจ้านะแม่เพิ่นเนาะ
กินข้าวนะเด้อ
สบุนโซนละได้นะ
กินข้าวนี่มาเด้อ
กินข้าวมาเด้อสบุนเว้า มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวเทงน้ำเดียวอยู่เฮิรนสบุนพิละบ้านกลางเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขต แต่มุกดาหารมาฮอดนี้กะ ประมาณ100กว่ากิโล แนวกินกะ มีทั้งย่างหมูแน่ ตำมะฮุ่งนำ มันกะทิอ่อนๆนี่เหมาะแล้วนี่
จะโดย
จะโดยกระมง
จะเดินก็มาหุ่งเด้อล่ะวะ FC ไทยก็หลายคนได้เขาฟัง หูเหลิงได้ เว้าภาษาบลูนี่
บวกหงจ่ายจบคอนเทนต์ แล้วก็ใช้อัง ใส่ตะแกรงอัง เจาะจางใหญ่เยอะกันเยอะ แอมเลยได้ ใจจะไง
หลายคนได้เขาฟังอ้อมาได้นี่
จิตมันนอกให้แอม
เห็น FC ไทยเพิ่นก็เว้าให้ฟัง ว่าเพิ่นฟังอ้อภาษาบลูนะ ไปซิเลอพอเพิ่นพัดคือเห็นแต่แหม
พอไป เล่นเฮือนผู้เฒ่านี่
อ๋อ ข้อยก็เห็นสบุญอยู่ในเฟซล่ะเฮาไปเบิ่งโอ้งามแท้สาวนี่ คนแถวเลอเด้เฮาไปค้นเบิ่งผัด มาแล้วผัดคนเมืองเดียวกันเมืองอัศพรนี่ละว่ะ คนไปคนมาผัดเพิ่นอยู่แถวนี้ก็เลยติดต่ออยู่มาถ่ายคลิปนำนี่ก็เห็นรูปนี่ล่ะนี่รูปงามๆรูปเพิ่นกำลังจะลงวัดนี่ล่ะนี่ เราว่าถ่ายไว้แต่มาแต่กรุงเทพใหม่ๆสงก่อนสงกรานต์พู้นแล้วว่ะ ซุมเฮาก็รู้จักเดี๋ยวมาถ่ายคลิปครั้งแรก อย่าไปให้ไปหน้าก็มันก็ มีทงมีทันแล้วก็เลยประเดี๋ยวตำมาหุงสู่เดียวกินคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอขอบอกขอบเจอนะมดทุกคนที่สนับสนุนโดยการรับชมโฆษณาให้ก็ได้